สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกิจวัตรของคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ เรามีข้อมูลมาจากข้อความถอดเสียงของวิดีโอ YouTube ช่อง The Truth นะคะ ชื่อคลิป I tried famous people's routines for 7 days เขาตั้งคำถามไว้น่าสนใจว่าไอ้พวกนิสัยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันช่วยปลดล็อกศักยภาพได้จริงหรือเปล่า
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีก็รู้สึกเหมือนมันตัน ๆ ไปต่อไม่ถูกเนาะ
ใช่เลยค่ะ แล้วเหมือนกับว่าพอเจอเป้าหมายใหญ่ ๆ ก็ท้อไปก่อน แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ว่า จริง ๆ แล้วกุญแจมันอาจจะอยู่ที่กิจวัตรประจำวันง่าย ๆ เนี่ยแหละค่ะ
อืม คือมันไม่ใช่เรื่องโชคช่วยหรือพรสวรรค์อะไรแบบนั้นซะทีเดียว
ใช่ค่ะ แต่เป็นเรื่องของระบบที่เราสร้างขึ้นมาความสม่ำเสมออะไรแบบนี้มากกว่า
ครับผม
เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะลองสกัดแก่นสำคัญออกมาว่า นิสัยแบบไหนที่มัน work แล้วทำไมมันถึงได้ผลจริงๆอะค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ
อย่างในข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อย่างริชาร์ดแบรนสันผู้ก่อตั้ง Virgin Group เนี่ย โอ้โห ตื่นเช้ามาออกกำลังกายแล้วไปเล่น kitesurf เลยนะคะ
โห kitesurf แต่เช้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่แบบจิบกาแฟเฉยๆ ส่วนอย่างโอปราห์วินฟรีก็จะเน้นไปทางการทำสมาธิ การเขียนบันทึก
อืม อันนั้นก็จะมาทางสายสงบหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างทิมเฟริสนี่ก็มีกิจวัตรตอนเช้าที่รวมพวกการยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ทำ visualization ด้วย คือการนึกภาพความสำเร็จในใจ
ครับครับ visualization นี่ก็เป็นเทคนิคที่นิยมกันมากในหมู่นักกีฬา หรือคนที่ต้องการสร้างความสำเร็จ
ดูเหมือนว่าประเด็นสำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องลอกเขามาเป๊ะๆทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือหัวใจสำคัญมันอาจจะอยู่ที่การหาว่า อะไรที่มันแบบเหมาะสมกับตัวเราเองจริง ๆ มากกว่า
อืม แล้วถ้ามองลึกลงไปอีกหน่อยล่ะคะ มันมีหลักการอะไรรองรับนิสัยพวกนี้อยู่เบื้องหลังไหมคะ
มีครับ พอเราลองดูดีๆ เนี่ย มันจะมีแกนร่วมกันอยู่ อย่างแรกที่เห็นชัดๆ เลยก็คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับผม แล้วก็จัดลำดับความสำคัญเป็น ไม่ใช่แบบทำทุกอย่างสเปะสปะไปหมด
อ๋อ คือรู้ว่าต้องโฟกัสอะไรก่อนหลัง อาจจะจดเป้าหมายไว้หรือใช้ planner ช่วยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะจดทบทวนบ่อยๆ วางแผนการใช้เวลาอย่างตั้งใจมากๆ ครับผม
แล้วมีแกนอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องเป้าหมาย
มีครับ อีกแกนที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ แบบไม่หยุดเลย
เรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ อ่านบทความ ฟังพอดแคสต์ คือพยายามหาความรู้ใหม่ๆ ตลอด เพื่อให้ทันโลก แล้วก็เพื่อให้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ดีขึ้นด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกไหมคะ
อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือการดูแลตัวเอง ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ อันนี้สำคัญมาก
ดูแลตัวเองนี่หมายถึงออกกำลังกายทำสมาธิอะไรพวกนี้เหรอคะ
ใช่ครับ การออกกำลังกาย การทำสมาธิ หรือแม้แต่การเขียนบันทึกเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายอย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงกับพลังสมอง สมาธิ แล้วก็แรงจูงใจในการทำงานด้วย
ฟังดูเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ ในวิดีโอต้นทางเนี่ยเขามีเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของคนทำคลิปด้วยนะคะ ที่เขาลองปรับชีวิตตัวเองดู
อ๋อ เราว่ายังไงบ้างครับ
เขาลองตื่นเช้าขึ้น1ชั่วโมงค่ะ เพื่อมาทำสมาธิกับเขียนบันทึกทุกวันเลย
หู1 ชั่วโมงทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกเขาก็บอกว่ามันก็ยากนะฝืนๆหน่อย แต่พอทำต่อเนื่องไปสักพัก เขาบอกว่าสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย คือรู้สึกว่าตัวเองมีสมาธิมากขึ้น มีพลังมากขึ้น แล้วก็มีแรงจูงใจในการทำงานดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม อืม น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันเห็นผลจริง
ใช่ค่ะ แค่ชั่วโมงเดียวตอนเช้า แต่ผลลัพธ์มันเหมือนจะส่งผลไปทั้งวันเลย
นั่นแหละครับ คือพลังของสิ่งที่เรียกว่าความสม่ำเสมอที่เราคุยกันตอนแรก
ความสม่ำเสมอ
ครับ นิสัยพวกเนี้ยอย่างออกกำลังกาย ตั้งเป้าหมาย เรียนรู้ ฝึกสติ คือถ้ามองเผินๆ มันดูเหมือนเรื่องธรรมดามากๆ
ใครๆก็รู้
ใช่ครับ เหมือนเบสิกเลย
แต่พอเราทำมันซ้ำๆทุกวันทุกวันอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะเกิดเป็นโมเมนตัมหรือแรงส่งขึ้นมาค่ะ
โอ้แรงส่งครับ มันจะค่อยๆ สะสมพลังพาให้เราก้าวข้ามเรื่องยากๆ หรืออุปสรรคต่างๆ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นได้ในที่สุด คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้วจากการที่เรามาคุยเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ข้อคิดสำคัญก็คือกิจวัตรเล็ก ๆ น้อยๆที่เราทำเป็นประจำทุกวันนี่แหละ มันมีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ หรือเป้าหมายส่วนตัวอื่น
แค่ต้องเริ่มทำแล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะคำถามอะไรคะ
คือจากตัวอย่างที่เราเห็นจากหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีใครกำลังรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันแบบติดติดขัดขัดๆหรืออยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
การเลือกปรับหรือเพิ่มนิสัยแค่เพียงอย่างเดียวเนี่ย อะไรน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด หรือเป็นเหมือนคานงัดที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของตัวเองได้มากที่สุด
โอ้โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ให้แต่ละคนลองกลับไปสำรวจตัวเองดูเนอะ
ครับผมลองหาหนึ่งนิสัยนั้นให้เจอดูครับ